โอเคเรียบร้อยดีทุกคน
วันนี้ไปทำงานแล้ว
วันนี้ไปทำงานวันนี้มาเต้นโชว์เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบที่ดี
งานลงตัวหมดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วฮะ
เข้าสู่เกมของเราได้เลย
แน่นอนสนับสนุนโดย Sing Corporation ค่ะ
แต่วันนี้เปิดได้ดีเกมเราก็เลยเกมแบบสบายๆกินหมดปั๊บเสร็จชนะจบ
รางวัลให้รางวัล
อาทิตย์ที่แล้วไม่ไหวไข้ขึ้นเลย
มันจะเหนื่อยไปทุกอาทิตย์ไม่ได้
ลมมีลุกทุกอีคานกว่าจะได้เงินได้ทองไม่ไม่ไหวนี่สบายใจกว่า
อันนี้คือกินให้หมดกินหมดก็ชนะจบ
กินแล้ว
น้ำมะนาว
หวานเป็นลมเปรี้ยวอย่างเงี้ย
กินพอประมาณ
โอ้ง่ายเลยค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำตาลให้ผสมแต่การผสมต่างๆเหล่านั้นแล้วแต่โชคชะตาของเราหลังจากนั้นกินเสร็จปั๊บก็จะมีกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าบรรยากาศของการกินเนี่ยมันก็คือบรรยากาศของเครื่องปรุงที่ท่านคาดเดาไม่ได้แล้วแต่โชคตรงนี้แหละสองอย่างพอใครกินเสร็จก็ชนะ
แต่พอท้ายๆไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้นี่กลุ่มคนโชคดีทั้งนั้นแหละ
หรอ
ก็แสดงว่าได้โชคเยอะเราก็ได้ได้ได้ทานเยอะ
ถูกต้อง
ผมผมผิดตรงไหนคุณเท่ง
เอาละเดี๋ยวจะรู้ว่าโชคของเราคืออะไร
แค่น้ำมะนาวกับก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น
เท่านั้นเองจับคู่ก่อนนะสามท่าน
มีผล
ช่วยเลยเอาไปไปเลย
ขอโทษนะคะเขายืนขวางทางอ่ะ
ยืนขวางเขาทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนี้ใช้คำขอโทษจะขอโทษดีกว่าผลักออกดีกว่า ดูดิดูดิ
ลงยืนขวางทางหนู
ไม่มีใครเลือกไอ้ขาหนีบดำเหมือนครับเนี่ย
แหมเห็ดหูหนู
เอาตรงส่วนไหนครับเห็ดหูหนูส่วนไหน
ไม่ดีสักอันเลย
จมูก
ไม่ดีสักอันเลย
โอ้ถ้าตรงนี้เห็ดหูหนูตรงนี้ก็เป็นขอนไม้สิ
ครับ
ทำไมต้องเป็นขอนไม้
อ๋อเห็ดเห็ดมันขึ้นแถวขอนไม้
พี่ตัดสินใจแล้วกันว่าแบบพวกเราใครเหมาะสมที่สุด
ตัดสินใจเอง
มันเหมือนขอน
สองสาม
มันมันมันเหมือนขอนไม้ตรงไหนเนี่ย
ไม่จบไม่จบ
ไม่ไม่
ไม่จบไม่จบ
มันเริ่มจากโหน่งเขาเปรียบเทียบก่อนว่าเห็ดหูหนู
พี่เขาแค่เปรียบเทียบ
ว่าเห็ดหูหนู
ตรงนี้
ส่วนใหญ่จะไปขึ้นขอนไม้
ตรงนี้เห็ดหูหนูอันนี้ก็เป็นขอนไม้
แล้วก็ไม่ได้นึกถึงหม่ำละเราก็นึกถึงแต่เห็ดหูหนู
อ่าแค่นั้นเอง
ก็ไปติดกับขอนไม้
หรือว่าลุงหม่ำจะมีปัญหากับลุงปัญญา
มันไม่ได้มีปัญหาหรอกเฟิร์นแต่ว่ามันเหมือนตรงไหน ตรงนี้มันเหมือนขอนไม้ตรงไหน
ถ้าลุงหม่ำอยากจะทำงานต่อก็ก้มหน้าเป็นขอนไม้ต่อไป
ก็ดีนะ
ตังเขาคนไปตังเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
มันจะถามอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย มึงก็เอากระจกส่องที่พี่มัม อ๋อโอ้ถ้าหลอดไฟเสียนี่มีประโยชน์นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวเหยียบขึ้นไปปีนขึ้นไปเหยียบ
ตกลงไม่ใช่ขอนไม้ละอาทิตย์เปลี่ยนหลอดไฟ
ที่เปลี่ยนหลอดไฟ
ทำไมทำไมทุกคนถึงสนุกสนานกับการอำหน้าลุงหม่ำเขา
มันปีนขึ้นได้จริงเหรอ
คงไม่ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งต่อหนึ่ง
บอกแล้วรถรถคู่คู่กับรั่ว
โอ้โห
เออบิ๊กกับเบ้า
เออเออ
เนี่ยเหลือหมาสองตัวอยู่
ได้ได้
ผมเลือกกลับแล้วกัน
เลือกกลับช่วยได้หนึ่ง
มาช่วยพี่ดีกว่า
ที่โต๊ะอาหารเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว
อันดับแรกครับ
ทำอะไรก่อน
เราจะ
มันเหมือนจริงเหรอ
โอ้ยไม่จบ
อโหน่งไม่น่าพูดเลยอ่ะ
เออ
จริงๆบ้านพี่ก็หลอดไฟขาดอยู่ด้วย เติมน้ำมะนาวก่อน เติมน้ำมะนาวอ๋อนี่นี่นี่บุฟเฟ่ตามแต่ต้องการ อันนี้คือจำนวนตวงครับ
อ๋อ
ถ้าได้หก
หกก็หกตวง
คือไม่ใช่อดนะคะ หกถ้วยตวงเนี่ย
หกถ้วยเนี่ยนะ
โอ้เขาเรียกว่าท้องเสียเกม
เอาน้อยๆเอาน้อยๆมาได้น้อยๆอ้าวมาเชิญจะโยนไปที่ไหนก็ได้
กุ๊กกิ๊ก
มาออกมาเป็น
ห้าครับผม
โอ้โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
คือถ้าได้หกนี่เต็มถ้วยอ่ะต่อไปครับ
ผมแล้วกันครับผม
อานงฮึบบ๊อบโอ้ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
นิดเดียวค่ะนิดเดียว
โอ้โห เออลูก
เฟิร์สเหรอคะ
สองสองสอง
อ่าสี่
โอ้ย ต่อไปหนูค่ะ
ตุ๊กกี้
โอ้โหเข็ดแค้วมาก
อะไรนะค่ะ
ขอหนึ่งพอหนึ่งพอยังไม่เคยได้เลยไม่มีใครได้เลย อะไรกันแต่ละคนน่ะ
ลูกเต๋าเสียหรือเปล่า
เหลือสองคนสุดท้ายเราอยากให้เห็นเลขหนึ่งอะเฮ้ยเฮ้ยหนึ่ง
ห้า
แง่
อะไรอะ
ห้ามันจะห้ากับหกห้ากับหกห้ากับหกอ่ะ
อ้าวสุดท้ายเอาให้ได้หนึ่งให้ฮาหน่อยดิย่อยเย้ยญาติโยม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ้าว
ไม่ได้โยนนี่เมื่อกี้ค่ะเราลองทำให้ดูค่ะทำแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
อย่างนี้เลยค่ะ
เขาหนึ่งถูกต้องแล้วครับจะเป็นหนึ่งเดียว
อะไรค่ะอะไรค่ะ
ถ้าไม่โยนหนึ่งเหยือก
หนึ่งเหยือก
ถ้าโยนก็ตามนั้น
สูงต้องสูงไงเขาสูงไงเนี่ย
สูงเหมือนโหนกลุงอ่ะ
แล้วแต่ดวงโชคดีเราคนโชคดีอยู่แล้วมัม
ทุกวันที่ผมเป็นสัตว์ประหลาดเลย
ไม่ไม่ เดี๋ยวนี้เขามีศัลยกรรมเขามีร้อยไหมนะ ให้มันตึงเดี๋ยวมันอาจจะหาย
คนอื่น
ไปเคยไปลูกสาวพาพาไปที่เกาหลีแล้ว
แล้วเป็นไงคะ
หมอที่เกาหลีบอกโอ้ยจังด้วยก่อนหรอก
ว่าอะไรว่าอะไร
ออกไปจากคลินิกกู
อันนี้อาจจะต้องร้านไหมนะเนี่ย
เออใช่ ร้านใหม่ มาตีที่โต๊ะไปนะ
แล้วแต่
ถ้าถ้า
เฮ้ย
ไอ้อะไรร่วง
แม่หกเยอะ หกเยอะ
โอ้
โอ้เต็มเต็มเลย คือสี่ห้าหกมาอยู่ประมาณนี้
ไม่รู้จะช่วยยังไง
บอกกันนะพอรายการเลิกปั๊บ ห้องน้ำทุกห้องต้องว่างนะ ไม่งั้นไม่ไม่พอนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไหนไหนตอนนี้มันมันเกินเกินไปพอๆกันเท่าๆกัน อนุญาตให้เทออกครึ่งหนึ่ง
เอาให้เท่ากัน
เนี่ยทอย เนี่ยลองทอยดูสามครั้งมันต้องหกนะหกอ่ะ นี่แต่ห้ากับหกอะถ่วงไว้เนี่ย
เออมันถูกไม่ถูกยังไงเล่า
อ่านั่นเห็นไหมห้าเห็นไหมน่ะ พี่ลองดูสิอ่ะมีแต่ห้ากับหกอ่ะ ไม่หกก็ห้า
โอเค
นั่นน่ะสี่ยังต่ำอ่ะ
พี่มัม
พี่ลองทำดูดิ
พี่มัมเทพี่มัมเท
เอาลองพี่ลองอีกสองทีดิ
โอเคไม่ต้องเทนะ
ห้ากับหกเอาเอาลองดิอ่ะ นั่นน่ะเห็นป่ะล่ะ หกอ่ะ
เออฮะ
ไม่แห้งอ่ะ
อ่าเขาเขาลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง
น้อยไปน้อยไปโอ้โห
โอเคอ่านี่มา
ขอบคุณมากเลยพี่
โอเคโอเค
ดูแลผมว่าจ้า
อ่าได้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 จากนี้ไปทุกท่านจะมีสิทธิ์เติมน้ำตาล ได้เพียงครั้งเดียวมีอุปกรณ์มาให้เลือกแล้วแต่เลือกเลยครับใครจะเลือกหมายเลขอะไรครับใครก่อนครับ
พี่หม่ำก่อนเลยค่ะ
หกผมเอาหก
หกครับใครอยากจะเป็นคนใส่ให้คุณหม่ำครับมาเปิดให้หน่อยครับ
คุณเท่งคุณเท่งแล้วกัน
ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย
ช่วยช้อน
โอ๊ย
เอาแบบพูนๆเลยกลัวจะหวานตายอะสิ นี่ หรือจะเอาฝั่งนี้
เหมือนกัน
ขอขอร้องเขาดี
ๆเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออ
ตามช้อน
ฝั่งนี้นะ
เสียงอะไรดังติ๊กติ๊กติ๊ก
อะไรนะ
เสียงอะไรติ๊ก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 
ฟัน
เออฟันปลอมดังนั้นซ้ายขวาเอาฝั่งนี้เลยนะเนี่ย
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวเลยนะ
โชคดีนะโชคดีนะ
เอานะ
เอาละ มึงก็เดี๋ยวจะตัด
ได้ทีเดียวได้ทีเดียว
เต้นไงตื่นเต้นอยู่ใกล้อันนี้
ได้ทีเดียวได้ทีเดียว
มันแกล้งมือสั่นของขาดเลยเนี่ยเนี่ยตักตัก
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวตักไปไหนพี่ตักชั่วชั่วเข้าไปเลย
ผมสิทธิส่วนตัวไม่มีเลยเนี่ย ผมเป็นคนที่ตักให้เขาอะทีเดียวเลย ปั๊บไปนะ
ติดปลายไปได้หมดเลยเนี่ยโอ้นี่ติดตรงตรงด้ามด้วยอ่ะติดตรงด้ามด้วย
ได้ทีเดียวได้ทีเดียวได้ทีเดียว
ทีเดียวทีเดียวเต็ม
ได้ทีเดียวอย่าหกอย่าหก
หมดหมด
ไปเฉยๆนี่แล้วว่าหก
เดี๋ยวมันไม่ได้ โอเค
โอ้โหมันทรมานจริง
เฮ้ยหกมาแล้ว
หวานตายสัตว์ท้องนี่
ได้ได้ โอ้
เอาลองโต๊ะแล้วโกยเลยไหมคะ
อ่าคุณบิ๊กหมายเลขอะไรไปเลือกได้เลยครับอยากอยากอยากให้ใครเป็นคนตักครับ
อ๋อพี่พี่โรสกัน
พี่โรสมาหมายเลขเจ็ดครับ ปั๊บโอ้โห โอ้โห มากน้อยคุยกันเลยครับ
แน่เลย
อะไรนิดเดียวพอนิดเดียว
เอางี้ดิเอางี้ดิเอาใส่นี่ครึ่งนึงเอาใส่นี่ครึ่งนึง
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ได้ครั้งเดียวหมดไปแล้วสิแล้วแต่ความเมตตา
โอ้โห
นะ
ไอ้ส่วนที่มันหกนี่ผมขอได้ไหม
ไม่ได้ครับได้แต่ชำเลืองนะครับ อ่าโอเคจบ
อร่อยอร่อย
ต่อไป
รถนะคะ
รถครับเลือกใคร
พี่หม่ำก็ได้ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวจริงๆด้วย
แล้วแต่นะ
อ้าวเลือกครับอ่ารถเลือกหมายเลขอะไร
สองค่ะ
เปิดออกมา
ไปเอาจอจอจอ
โอ้
ทีเดียวห้ามต่อเนื่องนะห้ามต่อเนื่องนะ
โอ้ยได้เยอะได้เยอะเยอะ
แล้วไหน
ไปเลยไปเลย
อย่าเขย่าอย่าเขย่า
แต่ไปได้ทีเดียวพอได้พอได้โอเค
แรป
เท่านี้แหละ
โอเค ตุ๊กกี้ครับเลือกเลยครับเลือกใครครับ
เลือกเฟิร์นค่ะเฮ้ยสามค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
เฟิร์นเฟิร์นมันจะเขย่าทำไมฮะมันจะได้ล่อนลงไป
เฟิร์น
ขอให้โชคดี
เฟิร์นเหรอคะเฟิร์นให้เฟิร์น
ตุ๊กกี้เลือกเฟิร์นเลือกเลือกเฟิร์นใช่ไหม
ใช่
แต่ให้เท่งเท่งเรียกเนี่ยเท่งก็ต้องเลือกฟันเนี่ย
มันเลือกพี่น้องมันเลือกพี่น้อง
จบไม่จบ
มันเลือกพี่น้อง
น้องน้องเลือก
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์
ตักเต็มเต็มบ๊อบ
ดูเหมือน
หนึ่งทีหนึ่งที
เดี๋ยวเราเอาพอประมาณนะ
แล้วแต่
เอาหัวหลบเลย
ทีเดียวทีเดียว
น้อยไปแล้วนั่นน่ะ
อ๋อเยอะงี้เลยเหรอมันจะหวานนะ
หวานมันชอบหวานหวาน
อ้าวหวานนะลูกไง
เอาเยอะกว่านี้
เยอะนี้เหรอ
อุ้ยกินงี้ไม่ไหวนะ
นี่นะ
อุ้ยไม่ไหวนะ
โอ้เฟิร์น
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ได้นี่แหละก็นี่แหละเยอะๆไว้ก่อน
โอ้โห
มันเต็มแก้วเลยนะ
เฟิร์นเฟิร์น
เปลี่ยนสีเลยอ่ะ
ไหวเหรอ
เฟิร์นไม่ถามเฟิร์นจริงมึงเป็นบ้าปะเนี่ยฮะ
จะกลายเป็นน้ำเชื่อมเลย
อันนี้ได้พอดีพอดีน้ำตาลเยอะกว่าน้ำ
อันนั้นมันหุงข้าว
เดี๋ยว หุงข้าวเหรอหุงข้าวเหรอ
มาเพ่งบ้าง
ผมมันแสบๆหัวก็ไม่รู้ ไฟมันลงหัวแบบไฟมันแรง
ต้องอดทนเพื่อเมีย
เลือกใคร
เบอร์ห้าครับ
เลือกใครล่ะ
ใครคะ
ลงเลย
เอาไอ้นี่ไปตักครับปั๊บโอ้โห พอได้พอได้
ได้
โอ้โหเต็มช้อนเลยอ่ะ
โอ้ย
โอเคโอเค
เนี่ยแค่นี้พอป่ะ พอป่ะ
เนี่ย พอมันใช้เวลาคุยปั๊บมันไม่เหลือแล้วโหน่ง
คนถามว่าพอป่ะเนี่ย
ปุ๊บมาเลย
ไม่พอป่ะล่ะ
พอพ
อกำลังดีนะ
เฮ้ยอะไรนะ
พอเปล่า
ไม่พอไม่พอ
ก็อย่าพูดสิเขาตัก
ไม่
ไปเลย
ไปตีเขาเดี๋ยวก็ไม่มีแรงตักน้ำตาลนะ
เดี๋ยวเขาไม่มีแรง
นี่นะนี่โหน่งความจริงนะ
ห้ามลงนะห้ามลงนะ
ไม่ลงปั๊บ มาเลยเนี่ยมาเลยมาได้แล้ว เนี่ยจะถามว่าพอไหมไม่ต้องถาม เออพอถามมันไม่มีไม่เหลือแล้วไง
ได้ได้ได้
อ่า
ใช่
เอาแบบเอาแบบมาไป
อะไรกันกูยุ่งเนี่ย มึงจะไปไหนแล้วเนี่ย กว่าจะเดินทางมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่กำลังจะ
เอาตักเองตักเองนะ
ตักเองไม่ได้ครับตักเองไม่ได้ครับ
ก็เลือกเขาเนี่ยแท่งเลือกเขาเนี่ยเขาก็ต้องมีสิทธิ์นะครับผม เมื่อกี้คุณยังว่าคุณหม่ำเลย
พูดเลยพูดเลย
ไปเลย
นั่นแหละ
โอ้โห ได้
ช่วยต้องช่วยพี่ไม่ได้มันนาวมันเยอะ
สุดท้ายบังคับเลือกครับเอาเอาเอาคุณหม่ำมาช่วยตักให้น้องหน่งหน่อยฮะเอาให้เต็มเต็ม เอาเอาพูนๆเลยนะ อย่าไปปาดเอา
อะไรอ่ะ
เต็มเต็ม
พี่พี่พี่แค่หู
เอามาพูนๆเลย
เอา
ประคองประคองหน่อยประคอง
ให้ให้โหน่งเขาบอกก่อนเอาแบบพูนๆหรือเอานิดเดียว
เยอะๆเลยเยอะๆ
เลยนะ
เอาพูนๆเลยพี่
เอาเต็มๆเลย
ค่อยๆค่อยๆตัก
เดี๋ยวนี้กล้องเห็นหรือเปล่าผมไม่รู้ ขนาดผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
กล้องนี้น่าจะน่าจะใช้เป็นกล้อง
เดี๋ยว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 อันนี้ตักยังเนี่ย
ตักแล้ว
โอ้พี่ตั้งใจหน่อยพี่พี่หม่ำเออจะได้ได้เยอะ
รู้มาเอามือรู้มาทั้งมือเลย
โอ้ยพูเลยเนี่ยโอ้ยฝีมือมากเลย
ๆตักแล้วใช่ไหม
เทให้หน่อย
ระวังกระเด็นนะนะ
สี่เม็ด
โอ้สี่เม็ด
พร้อมนะพร้อมกินเอาละครับมาเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลยให้หมดยกมาขึ้นให้หมดยกมาขึ้นเอาละเอาละ ไม่ทันแล้วสีแดงทั้งคู่เลย โอ้โหสีแดงอย่างเดียวเลยที่กินหมดน่ะ
แดงได้ไปหนึ่งครั้งค่ะ
เกมสุดท้ายก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
กินหมดก่อนชนะ เรื่องปรุงจะมีสองชุดนี่คือชุดที่หนึ่ง
ค่ะ
ชุดน้ำส้มใครจะเลือกก่อนที่เหลือช่วยเติมให้
เราเลือกก่อนเลยลูกนู่นสามเลย
อันนี้เติมนะฮะปั๊บ น้ำอะไรฮะ
น้ำส้ม
โอ้
น้ำส้มจริงๆด้วย
กินได้ใช่ไหมคะโอเคสบายแล้ว
ไปเติมครับ
มันจะเปรี้ยวสักเท่าไหร่เนี่ย
แล้วแต่เมตตา
เมตตา
โอ้
พอแล้ว
โอ้ย
หวานหน่อย
ไม่ขนาดนี้พี่ก็เล่นหมดป๋องเลย
ได้เลย
พูดเล่น
อันนี้เหมือนเย็นตาโฟเลยอ่ะอันนี้คุณเลือก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งค่ะให้
อาโหน่งเชิญเลยครับ ปึ๊บ อาโหน่งดูที่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำส้มน้ำส้มชอบแบบไหนอ่ะ
เอารสชาติพอดีพอดี
เอ๊ะภาพไม่เหมือนตะกี้เลยนะ
เอ้ยเอาพอดีพอดีกิน เราพอดีกิน
นี่เล่นเสียง
อ้าวตายน้ำสองสีเลย
ต้องให้เข้ากัน
โอเคนะ
กำลังดี
โอเคโอเคโอเคแล้วแล้วเฟิร์นช่วยช่วยหน่อยลูก
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาแค่นี้พอแล้ว
พอแล้วโอเค
พอแล้วกลางพอดี
เนี่ยน้ำส้มอัดลมไปแล้วน้ำส้ม สดๆมาแล้ว
แล้วเราส้มอะไรอ่ะ
กลัวเจอสายชูเนี่ย
ไม่เป็นไรถ้าคุณหม่ำกับคุณโหน่งช่วยเขาหน่อยครับ โอ้โห
อานองจากการ
เอาเต็มช้อนหนึ่งที่นี่ไหวนะ
เออตักเหอะตักเหอะ
ชุดสุดท้ายชุดพริกในนี้จะเป็นอุปกรณ์
อุ้ยอะไรเนี่ย
พริก
ก่อน
อ่า
เอาเลขสองครับ
สองค่ะ
เลขสองครับ
เย้
โชคดีจริงเชียว
มาเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้โห ความผิดของเขาโอ้โหตะเกียบคุณตักพริกได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ครับ
ต่อไปให้คุณหม่ำเลือกเลยค่ะ
หาเชียว
ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรฮะ
คุณเท่งคุณเท่งค่ะ
เดี๋ยวคุณเท่งนะฮะ
มา มาลูกมา มา มา
คนอีสานจะกิน
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
อะไรนะไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก
เอาถึงถึงนิ้วแล้วถึงนิ้วเลย
กินพริกเก่งจะตาย
หนึ่งทีหนึ่งที
โอเคพอๆกับของเราพอๆกับของเรา
เดี๋ยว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 อันนี้ผม
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เรียบร้อยแล้ว
เอาทองกิน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถามว่ามันคืออะไร
ไปแล้ว
ไม่ได้ทั้งหมด
อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่าตักใหม่ตักใหม่เมื่อกี้ถือว่าผมจะถามเฉยๆว่าเป็นอะไร
ตักไปอีกเหรอ
ก็แล้วแต่เขา
พอพอใจหรือยังเศร้าจัน
อ๋อ
เกี่ยด้วย
อ่ะคุณโหน่งครับงั้นคุณเท่งกับคุณหม่ำช่วยบริการคุณโหน่งหน่อยครับ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ไม้จิ้มฟัน
เยี่ยมเยี่ยม
ไม้จิ้มฟันครับ ไม้จิ้มฟัน เดี๋ยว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 อย่าผิดอย่าผิดกฎกติกาครับต้องมีไม้จิ้มฟันด้วยครับ
โอ้โหพี่ แม่เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันใช้ไม้จิ้มฟันตักหรืออะไร
ฟันโง่ป่ะเนี่ย
เออ
ถามโง่ป่ะ
ไม่โง่หรอกแต่อยากจะดูใจ
โอ้เท่งคนเดียวก็อยู่แล้ว
โอ้ย
เยอะนะ
เยอะสุดอะ
โอ้โห
แล้วกี้ต้องกินขนาดไหนฮะ
ให้หมดก่อนชนะ
โอ้โห
ดีเนาะร้านนี้ไม่ห่วงพริกเนาะ
ไม่ห่วง
ร้านอื่นห่วง
โอ้โหพร้อม ใครหมดก่อนยกมือนะครับพร้อมไปเริ่ม โอเค สีแดงเกือบได้
ไม่น่าเชื่อ
มาดูสีชมพู
<laughs> ไม่ยอมกินปกติเขาจะกินเผ็ดเก่งมากเลยนะทำไมงวดนี้ยอมซะแล้วเผ็ดมาก
แต่ครั้งนี้มันไม่ไหวไม่ไหว แต่ว่าของโหน่งนี่เก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวดูโหน่งกินกินให้ดูอีกทีนึงแล้วกันอ่ะโหน่ง
สรุปคะแนนในรอบนี้นะคะคุณโหลหนึ่งคะแนน
อ้าวสรุปคะแนนเลยครับ หนึ่งคะแนน คุณบิ๊กครับ
และคุณมิกสีชมพูศูนย์คะแนน
ศูนย์คะแน นเปิด
ส่วนน้องเฟิร์นสีน้ำเงินหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น